มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนเก่าไปที่เว็บไซต์ด่วนเลยค่ะ คนเก่าไปที่เว็บไซต์คนละครึ่งด่วนนะคะ จากกรณีที่กระทรวงการคลังนะคะ ได้เปิดให้ประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ คนละครึ่งระยะที่สาม เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกสี่ เป็นวันแรกนะคะ เมื่อเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาจนกว่าจะครบจำนวนไม่เกิน สามสิบเอ็ด ล้านคนนะคะ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม สำหรับผู้ที่เคยรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสหนึ่งและเฟสสองนะคะ รวมทั้งไม่ได้รับสิทธิ์จะต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะยืนยันเข้าร่วมโครงการ ไม่มีการได้สิทธิ์อัตโนมัตินะคะ สำหรับวิธีการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่สาม มีทริคแนะนำนะคะ เลือกช่องทางลงทะเบียนให้ถูกต้อง เป็นผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการภาครัฐหรือผู้ที่เคยเข้าร่วมมาแล้ว โดยผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการของรัฐนะคะ ควรจะเลือกลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตัง เพื่อลดเวลาในการกรอกข้อมูล เมื่อกรอกเบอร์มือถือในการลงทะเบียนควรจะเป็นเบอร์มือถือปัจจุบันที่ยังใช้งานอยู่นะคะ หลังจากนั้นรอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันภายใน สาม วัน เพื่อเป็นการยืนยันว่าได้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสที่สามค่ะ เปิดขั้นตอนการลงทะเบียนดังนี้นะคะ หนึ่ง โครงการคนละครึ่งระยะที่สาม เริ่มเปิดลงทะเบียน ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกสี่ เป็นต้นไปนะคะ โดยผู้ที่เคยรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่หนึ่ง แล้วก็ที่สอง จะต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์เช่นเดียวกัน หนึ่งจุดหนึ่ง กรณีที่เคยเข้าร่วมมาตรการหรือว่าโครงการของรัฐที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตัง สามารถลงทะเบียนผ่านทางแอปเป๋าตังหรือว่าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม โดยผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการของรัฐที่ลงทะเบียนผ่านทางแอปเป๋าตังจะลดเวลาการกรอกข้อมูลนะคะ เนื่องจากระบบจะดึงข้อมูลเดิมมาให้อัตโนมัติ ผู้ที่ลงทะเบียนเพียงตรวจสอบข้อมูลแล้วก็กรอกข้อมูลเพิ่มเติมบางส่วนเท่านั้นค่ะ รอ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการลงทะเบียนภายใน สาม วัน หนึ่งจุดสอง นะคะ กรณีที่ไม่เคยเข้าร่วมมาตรการหรือว่าโครงการของรัฐนั้น สามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ค่ะ รอรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการลงทะเบียนภายใน สาม วัน ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตัง เพื่อยืนยันตัวตน เพื่อใช้สิทธิ์ G-Wallet นะคะ ทั้งนี้โครงการคนละครึ่งรับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตัง โดยใช้จ่ายในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ โดยประชาชนสามารถทยอยลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เนื่องจากโครงการคนละครึ่งระยะที่สาม เปิดให้สิทธิ์กับประชาชนทั้งหมด สามสิบเอ็ด ล้านสิทธิ์เลยค่ะ สำหรับใครที่ลงไม่ได้นะคะ เรามีวิธีทั้งรายเก่าแล้วก็รายใหม่นะคะ กรุงไทยแนะนำคนเก่าลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามในแอปเป๋าตังไม่ได้ ให้ไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะคะ เพราะว่ารวดเร็วกว่า หลังจากที่โครงการคนละครึ่งเฟสสาม เปิดให้ประชาชนในกลุ่มเก่าและใหม่ ลงทะเบียนที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม และแอปเป๋าตังในช่วงเช้า สิบสี่ มิถุนายน หกสี่ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาที่ผ่านมา และล่าสุดเลยนะคะ คนกลุ่มเก่าที่เคยใช้ร่วมโครงการของรัฐด้วยการใช้แอปเป๋าตัง ไม่สามารถเข้าสู่ระบบการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่สามได้ เนื่องจากมีจำนวนผู้ที่รอลงทะเบียนในแอปเป๋าตังเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งรายงานจากธนาคารกรุงไทยแนะนำให้คนกลุ่มเก่านะคะ สามารถไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ค่ะ สำหรับคนที่เข้าแอปเป๋าตังไม่ได้นะคะ รีบไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ได้ตอนนี้เลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ